15,500 บาทเอาไปเลยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางของผมไม่มีโอนก่อนอยู่แล้วนะครับลูกค้าเก่าก็รู้อยู่นะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวไม่มีโอนไม่มีมัดจำนะครับถ้าใครขอมัดจำขอโอนก่อนไม่ใช่ผมต่องนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปที่เราจะส่งชุมพรนะครับ ตัวนี้มาดูนะครับลูกค้าจะได้ Mixer นะครับตัวนี้เลยนะครับ7ช่องไมค์นะครับ8ช่อง music นะครับผม แล้วก็ลูกค้าขอมานะครับบอกว่าอยากได้ sound แจ่มๆนะครับเอฟเฟกต์แท้ๆนะครับ เราก็จัดตัวนี้ให้เลยนะครับเอฟเฟกต์แท้ๆกับราคาย่อมเยาแล้วก็ power 1000คูณ1000ตัวนี้จะเป็น class H แล้วนะครับตัวนี้จะเป็น class H นะครับลูกค้าดูนะครับแรงนะครับตัวนี้แรงไม่มีตัดแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวกลาง 12 นิ้วนะครับกลาง 12 นิ้ว 2 ใบนะครับหัวจรวดเดี๋ยวไส้ในเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกันนะครับจะเป็นอบอ้อมนะครับผม ดอกแหลมก็จะเป็นอบอ้อมรุ่นใหม่เลยแล้วก็เป็นหูจับเหล็กนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับหูจับเหล็กนะครับลูกค้าอยากได้แบบแข็งแรงหน่อยหูจับเหล็กเพจเหล็กนะครับด้านหลัง Speakon เป็นเพจเหล็กนะครับผมอันนี้ก็จัดให้สีเนียนๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ เบส15 นิ้ว 2 ลูกนะครับผมมาดูนะครับฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดมาก็บลูทูธนะครับเชื่อมต่อได้เลยนะครับบลูทูธมันจะขึ้น BLUE อยู่แล้วบลูทูธนะครับเราก็สามารถเล่นบลูทูธได้เลยนะครับ กดบลูทูธเชื่อมต่อนะครับหน้าจอก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ AE Audio นะครับมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่ YouTube เปิดเลยนะครับเพลงเด้งเสียงตัวนี้ให้สุดเด้งตัวนี้นะครับ2 2ไปดูนะครับ โอเคครับ ชื่อเสียงไม่มาเป็นเพราะอะไรนะครับไม่ได้เปิด
อาจจะตามบ้าน
<laughs> ไม่ได้เปิดนะครับ
นะจ๊ะจะบอกให้ อะไรนะอยากได้ยินเสียงคนห่วงใยใช่ไหมจัดให้หนึ่งที
ตัวนี้จะเพิ่ม
ห่วงใย
แหลม กลาง เบสได้เลยนะครับตัวนี้ช่องนี้เลยนะครับ
เชอะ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 ยาวไปยาวไป ลุงครับวันนี้เราจะไปโชว์เครื่องเสียงที่ไหนกันดี
ตลาดนัด
ขอบคุณครับ
ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์หวานๆเลยนะครับได้ถึง99ช่องบิดใช้เอานะครับ99ช่องนะครับแล้วก็กด นะครับลืมไปตัวนี้เดี๋ยวนะครับตัวนี้ผมแถมอันนี้ก็แล้วกันผมแถมไมค์นะครับผม ลืมบอกไปตัวนี้แถมไมค์นะครับ ตัวนี้แถมไมค์ให้ลูกค้าเองตัวนะครับไมค์ MBA ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมแถมให้1ตัวนะครับเป็นของขวัญนะครับ โอเคตัวนี้1ตัวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงซาวไมค์กันนิดนึงนะครับซาวไมค์นะครับตัวนี้ผมบิดมาที่เลข5เลข5แล้วก็กดนะครับลูกค้าครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเลขไมค์เช็คเช็ค1 2 3 4นะครับสามารถปรุงแต่งนะครับแหลมกลางเบสนะครับเสียงหนานะครับของไมค์ได้เลยแยกออกไปนะครับแล้วก็เอฟเฟกนะครับจะมีตัวคำว่าเอฟเฟกอยู่ตรงนี้ลูกค้าเห็นไหมครับ เปิดเอฟเฟกตัวนี้นิดนึงนะครับ sound check check เสียงจะเปลี่ยนเลยนะครับเสียงผมนี่หล่อมากๆนะครับปิดเอฟเฟกก็ธรรมดาพิธีการธรรมดานะครับบลูทูธ
ไม่ต้องเลือกคนดี
ผมบอกได้เลยว่าเอฟเฟกตัวนี้เสียงหวานมากๆนะครับเพราะเลยนะครับ ผมแถมให้1ตัวโอเคนะครับตัวนี้แล้วก็ เสียบ USB เข้าไปนะครับมันตัดเล่นเลยนะครับตัวนี้จากบลูทูธอยู่ 15,500 บาทเอาไปเลยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางของผมไม่มีโอนก่อนอยู่แล้วนะครับลูกค้าเก่าก็รู้อยู่นะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวไม่มีโอนไม่มีมัดจำนะครับถ้าใครขอมัดจำขอโอนก่อนไม่ใช่ผมต่องนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายอีก หน่อยนึงนะครับตัวนี้มันยาวไปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม